ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศครึมๆเลยครับมื้อนี้ ว่าแม่นสิบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วครับ เพราะว่าช่วงตีสามฝนตกครับผม ใครอยู่มันตกคอยครับ มื้อนี้ก็พามายามบั้งลันนำกันครับผม หลังจากเมื่อวานผมมาดักถิ่มไว้สิบสองหลัง จักสิเป็นจั่งใดดอกครับ ไปลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้องนี่ครับ สภาพไม้เฮา ไม้นี่อยู่ติดถนนจั่งซี้ครับ ใส่ไปสองหลังครับผมอยู่นี่ หลังแรกอยู่ ตรง นี้ครับผม เดี๋ยวผม ลงไปยามให้เบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด หลังแรกถืกอยู่ครับปลาไหลน้อยครับ นี่ครับ ไปรุ่นหลังต่อ หลังต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ ถืกอยู่ครับ เบิดแล้วครับตานี่ ครับพี่น้องนี่ครับ ไม้ที่สองเฮาครับ แต่ว่ามีฮอยคนมาใส่ดูอยู่ครับจักสิเป็นจั่งใดครับ ไปรุ่นหลังที่สามนำกันครับผม ครับหลังที่สาม ผมใส่ถิ่มไว้นี่ครับ นี่ครับผม หลังที่สามเฮา เดี๋ยวผมสิยามให้เบิ่งครับ บ่มีครับผมพี่น้อง บ่ถืกครับ หลังต่อมาครับ ครับ หลังต่อมาอยู่ตรงนี้ครับ ถึงครับ ครับหางออกมาเลย หลังที่ห้าอยู่ซื้อนี่ครับผม ครับ บังหน่อยครับผมบังนี่ บ่มีหยังครับ บ่มีหยังครับ ตรงนี้คือตัวน้อครับ ถืออยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็หยาใส่ครับผม เฮ็ดหยากล้อง บ่ถือครับ บ่ถืออีกครับ บวกเนี่ย ถึงครับ นะครับ ครับผม ถืออยู่ครับ ครับ บ่ถือครับ ไปครับ ไปรุ่นอีกสาหนึ่งสองหลังสุดท้ายครับผม ครับพี่น้อง สานี่สองหลังสุดท้ายแล้วครับผม ครับ หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ บ่ถือครับ สุดท้ายแล้วครับ บ่ถือครับ ไปครับพี่น้อง ไปรุ่นผลงานน้ำกันครับผม ครับพี่น้อง บังล่างสิบสองบังถือสิบบังครับผม เดี๋ยวสิเทเบิ้งครับ แต้มแรกครับปลาไหลน้อย แต้มที่สองครับ แต้มที่สาม หลังที่สี่ครับผม คือบอกนะครับ ตรงนี้แกะง่ายครับ หลังสุดท้ายนะครับผม ครับนี่ครับพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ ก็ ใช้ได้อยู่ครับ ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับเนี่ย ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เหยื่อหอยเชอรี่เฮานะครับได้ผลคือเก่าครับผม ใส่ยามใดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆจากช่องหลุนคนหากินครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ